สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยำขนมจีนกับปูจ้ะ ปูนึ่งบ่กล้ากินดิบ ย้านโรค แล้วก็ผักหลายๆ เลยจ้ะพี่น้อง ผักเยอะแยะเลย มา มาจ้ะ มากินนำกัน เผ็ดถึงทรวงเลยแหละ <laughs> มาพี่น้อง มา มากินนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ ปูนึ่งพี่น้อง แซ่บจ้ะ เฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เป็นช่องน้องใหม่ ฝึกหัดเฮ็ด ให้ลูกให้หลานพาเฮ็ด <laughs> อยากเฮ็ดคือเพิ่น ยายน้อยบ้านๆ จ้ะ เช่าห้องอยู่กับลูกกับหลาน เฮ็ดงานรายวัน กินไปมื้อๆ ปูอิหยัง บ่แซ่บพี่น้อง ปูบ่แซ่บ บ่แซ่บอีหลี อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้อง สิเซากินปู สิกินแต่ส้มตำ ตำข้าวปุ้น <laughs> ปูอิหยังคือเค็ม เนื้อน้อยๆ ปูลงซะมันบ่แซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ยายน้อยพาแซ่บ <laughs> ต้นหอมจ้ะ มื้อนี้หลานบ่อยู่ พ่อเขามารับ อยู่กับลูกสาวสองคน เดี๋ยวมื้อใดสิเอิ้นลูกมากินนำอยู่ ให้เขามากินเป็นหมู่ ซิมอีกจักคำก่อน <laughs> สองไม้สองมือเลยพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะเนาะผู้เฒ่า อย่าถืออย่าซ่าเด้อจ้ะ อย่าว่ากินมูมมามนะพี่น้อง ข้อยต้องเป็นคนกินแนวนี้ แม่ก็เคยฮ้ายดูอยู่ว่าสิฟ้าวไปไสพะนะ ยามกินเพิ่นว่า ใส่กระดาษกระเปือง เอานะจ้า คลิปนี้กลับมาพ้อกันส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่นะคะ ฝากนะคะ ยายน้อยพาแซ่บจ้า สวัสดีค่ะ